สโมสรนีซประกาศยืมตัวนิโกล่าเปเป้ปีกอาร์เซนอล สโมสรนีซในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเซ็นสัญญายืมตัวนิโกล่าเปเป้ปีกของทีมอาร์เซนอลด้วยสัญญา1ฤดูกาลโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด อย่างไรก็ตามเปเป้ย้ายมาจากลินในปี 2019 เพื่อเข้าร่วมทีมอาร์เซนอลด้วยสถิติค่าตัวของสโมสรถึง 72 ล้านปอนด์ โดยผลงานที่ผ่านมาของนักเตะไอวอเรียนรายนี้ทำผลงานได้ไม่ดีนักยิงได้ 27 ประตูจากการลงสนาม 112 นัดและเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำได้แค่เพียง 5 ประตูเท่านั้นซึ่งเขายังมีสัญญากับอาร์เซนอลจนถึงปี 2024 ทั้งนี้แถลงการของสโมสรอาร์เซนอลกล่าวถึงเปเป้ว่า ทุกคนที่อาร์เซนอลขออวยพรให้นิโกล่ามีความสุขในฝรั่งเศสกับสโมสรนีซในฤดูกาลหน้า